Waifu
Your team is banning.
อยากได้ skin
อะไรอีโอริยากามิ
ไอ้มันแบนกู Bro,
Ban a hero.
why you do that, bro? Why มันแบนทูโปเลกู
เอ้า
จะเล่นเฮียอะไรอะ
จะรู้ไหมสัตว์ มาเรามากู้กรุงศรีกันดีกว่า
ตอนนี้ เราชายฉกรรจ์แห่งชาติไทยทั้งหลาย เราจะมากู้กรุงศรีณบัดนี้
มันต้องการโล่
มึงจะหยิบอะไรมึงจะหยิบนเรศวรไหมโอเคตัวแมปเลยสัตว์
ไม่ทันเลยเฮีย
เดี๋ยวหยิบหนุมานชาสมหอนมา
Your team is picking.
มึงจะอยากรุดไหม บัดนี้พี่น้องประชาชนจะต้อง กู้กรุงศรีกลับคืนมาให้ได้
มาเอาหนุมานมา ข้าพเจ้าอยากใช้หนุมาน บางมิตร
หนุมานลืมเปลี่ยน skin
The enemy is picking.
หนุมาน
กูให้หนุมานนักพระนักรบ แล้วทำไมกูสามารถโชว์วิลเลจลิงได้เนี่ยแบบแปลกใจเหมือนกัน
เอ้ยเสียดายไม่มี skin ปลาเกี้ยวอ่ะ
หรือมึงจะเอาเอนิเมมมาทำไม
มาเอานี่เลย
อีโลน คุณคิดว่าศึกนี้เราจะมีโอกาสชนะไหมครับกับพม่า4ตัวแล้วก็อาร์เจนตินาตัวปลอมอีก1ตัว
แน่นอนครับเราต้องชนะเพื่อกรุงศรีอยุธยาของเรา อันนี้ดู เจอกับ หยินหยาง ปรารถนาหวัง
ทีมเดินมาช่วยผมทำไมครับ
ครึ่งรอด มันซับมันซับว้าว
โอ้ยเขา ข้ามกำแพงมาแล้วนะ
ท่านผู้นี้ได้กดสาปใส่ข้า ตัวข้านั้นมิอาจยอมได้ณขณะนี้ มันเวล2
วาร์ปมันวาร์ปแล้ว เอาของมันดี
ยังไม่ถึงหลักสูตรของ ประเทศไทยแท้
อุ้ยครึ่งหลอดนะอุ้ยโดนวงแหวนโอ้
อุ้ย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 
ขอเก็บไปก่อนว่าได้อะไรอุ้ยตัวใหญ่ขึ้นครับได้ทอง50หน่วยครับ บัฟนี้จะทำให้คุณเพิ่ม stat ของคุณเพิ่มเลือดเพิ่ม
โอ้ bro
damage ปรับได้ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันแบบผสมนะครับกระทั่งดีนะครับเนี่ย ครับต่อให้เป็น3 รุม 1เหมือนจะเอาไม่ลงนะครับ อันนี้ผมล้อเล่นนะใกล้ตายแล้ว เขาจะเอาเต่าแล้วครับ
โอ้ย
ขอเราต้องไปกู้ทรัพยากรขึ้นมากัน ถ้าเราไม่มีทรัพยากรลูกหลานเราจะเอาอะไรกิน นี่เป็นไง เอา เองโดนเลื่อยเลย เอ้า เย่ตายเฉยเลยสัตว์
ตายเพราะป้อมของฝั่งข้าศึก ตัวข้านั้นไม่อาจได้ ทนทานต่อ damage เย่ damage ของข้าน้อยนั้นยังไม่แรงพอ
จะพาไป ปรับ sanity สูงๆเนี่ยจะได้แพนเร็วๆ ไม่ฉายอ่ะ นี่จังหวะนี้ครับโดนลูครับ โดนละเข้าไปแล้วก็ไปยึดตูดครับตายครับ
โอ้โดนสาบครับจังหวะนี้โดนสาบเรียบร้อยครับนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มาครับหนุมานมาแล้ว แยกหลังครับเข้าไปตบครับจังหวะนี้ เมย์เขาตายไปก่อนครับเดี๋ยวคุณตะเกวเด้อันนี้มันหนีแล้ว นี่อะไรครับ มาเห็นได้ไงครับ ว้าแบบนี้
髪の毛が猿に変わる？誰だろうな、そんなおとぎ話みたいなことを言うのは。
ยังไงครับคุณนักมวยคุณจะชนะ
อะไรนะทำไมต้องโดนลุม
นักสู้ข้างถนนได้ไหมครับเนี่ย
น่าจะได้ครับหลังจากที่คาดการและคำนวณเอาไว้ผมน่าจะหมัดแรงพอในการเสยข้างของเขาได้ มวยไทยของผมนั้น ค่อนข้างที่จะยังไม่ดีพอ
มันไปเลนกลางแล้วมันหนีไปละ
ในการฝึกฝน
เคมันกลับมาละ
山がそびえ、川が流れる。それがあるべき姿だ。石は岩のように硬い。
แต่เจ้าเดินหนีข้าซะงั้น ข้าไม่ชอบใจเจ้าจริงๆเลยเจ้าบุเรงน้อง
เอ้า นักสู้ข้างถนนมันอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เรงน้องหนีไปเลนกลาง
มาไอ้หนีไปได้นะ พวกพม่ามันก็สามัคคีดี
ตอนนี้กลับมาแล้วเจ้าบุเรงน้อง
แต่คนไทยเขาไม่ยอมแพ้หรอก
ตอนนี้บุเรงน้องมีทั้งหมด2ตัวอยู่เลนบนนะ
มาผมเติมพลัง
ข้าก็ไม่ได้หวั่นอะไรหรอก
ม่วงมาละเจอได้เจอได้ กระโดดทุบก่อนอันนี้สตันนะ
อันนี้แค่ครูอันนี้แค่ครู
แต่นี่ไม่ขู่แล้วนะ ขอปล้นอสังหาริมทรัพย์ก่อน จังหวะนี้ครับโอ้ยต่อยล่างคนผมเป็นหนึ่งทีครับผมทุบสวนนะนี่ลักพาตัวแล้วโดนลักคนตีตายครับ
ปึ๊บ ตอนนี้บุเรงนองได้โดนลากเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ บอกแล้วหมัดของข้านั้นไม่ใช่จะเบาๆสักหน่อย
เอา ทีเขาเสีย4ทีม ข้าพเจ้าเสีย2
俺様は猿の王じゃない。
เจ้าบุเรงนองเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก นี่ก็ข้าพลาดท่า อ้าว ตอนนี้เจ้าได้เสียสิ่งที่เรียกว่าป้อมปราการของเจ้าไปเรียบร้อยแล้วเจ้าบุเรงนอง ฮะ
俺様と戦いたいやつはそこに並べ。
<coughs> ทำอะไร
มีบุเรงนองอยู่ตรงนี้ 2-3 ตัวเลย แม่ เลือดนักสู้ของข้ามันเล่าร้อนจริงๆ โอ้ยหนีไปนู่นแล้วสินะ
ไหนครับคุณดักคุณจัดการนี่ครับ จะพาไปนะอุ้ยหมัดสวนไปอุ้ยต่อยเบาทีหนึ่งครับจังหวะนี้
โอ้ย ค่อนข้างที่จะยากลำบากเมื่อกี้เผลอมองผิดทางนึกว่าฝั่งนู้นเป็นฝั่งบุเรงนอง แม่
คุณจะต่อยไพ่พลทหารของฝั่งเขาทำไมครับ
เสียดายจริงๆ เมื่อกี้พลาดท่าครับตาผ้ามัวโดนชกไปหน่องรอบ โอ้
จังหวะนี้ครับโดนราคาโต๊ะไปแล้วตายครับ ประมาทความประมาทเป็นเหตุครับจังหวะนี้
ข้านั้นโดนสิ่งที่เรียกว่า ธนูปักกลางอกก่อนที่จะโดน
น่าหนีไม่ได้นะมีสาวคอยช่วยอยู่
ยังไม่ขนามือฉันหรอก
หายไปแล้วนะ อันนี้ทุบเล่นนะครับเข้าไปครึ่งหลอดนะ โดนฝั่งผมมาปิดนะครับตาย ทีมมันต้องสามัคคีต้องช่วยเหลือกันนะครับคนไทยหรือเปล่า อันนี้แม่ง สองตัวเลย
ไทยหรือเปล่า ผมถามคุณว่าคนไทยหรือเปล่า ถ้าคุณคนไทยจริงคุณก็ต้องช่วยเหลือคนไทยกันดิ
มาครับ ต้องเอา ช้างใหญ่ไปบุกนะครับ
โอ้ ย ศึกนี้เราจะพ่ายแพ้ไม่ได้ ตอนนี้
เฮ้ยเขาจะเข้ามาลาแล้วมาต่อยผมเฉยนะครับ
ตัวข้านั้นไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการฆ่าเลย
แหมไม่รู้ซะแล้วหนุมานโหดขนาดไหน อยู่ในพุ่มนะ
様に護衛を頼むだと。
ผมกำลังเดินมาดูใกล้ๆมันกันเฮ้ยมาเจอแล้วมันหนีมาเนี่ยครับ
โอ้ยหนีไปนู่นแล้วครับทางฝั่งบุเรงนอง
ทักทายครับทักทาย
แม่
มาแล้วครับเราจะกำลังจะสู้กันเลนกลางนะ
ตอนนี้ป้อมปราการของฝั่งบุเรงนองต้องพ่ายแพ้ให้เราอีกหนึ่งป้อม
ผมเข้าไปทุบนะครับจังหวะนี้โดนนะตายครับ
ศึกครั้งนี้ เราไม่อาจแพ้ได้
โดนลุมเยอะไปหน่อย
เราไม่สามารถพูดคำว่ามิงกะลาบาได้ต่อไป
อุ้ยยิงยับเข้าไปอุ้ยฮังเคนะครับช็อตนี้
ว้าวศึกครั้งนี้ผมเป็นคนชนะ เจ้าบุเรงนองไม่มีสิทธิ์ที่จะมาหยามผมได้ต่อไป
ไอไก่ไม่งเอาไป5ตัวเลยสัตว์
อันนี้แค่การทักทายแบบขู่เล็กๆน้อยๆแต่อีกไม่นาน ฝั่งของมันจะโดนผม
เนื้อ ความของคุณก็เหมือนป้อมพลมาแหละมันคือเงินมันคือทอง ตั้ง121 บาท มาครับเราต้องถอนฐานทัพศัตรูออกให้หมดกันนะ จังหวะนี้ว่าไงครับมีใครจะเข้าไหมครับ นี่เดินมาขู่ปะครับเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เดินมาขู่นะเดินมาตีเล่นๆนะ
น่าจะไม่ขู่นะ
ผมก็ไม่ขู่เหมือนกัน อันนี้ทุบขู่แล้ว
เราห้าม
โดนแล้วเขาโดนแล้วโดนต่อยครับ
พ่ายแพ้ต่อศึกนี้เป็นอันเด็ดขาด
ตายเอา ใครมันเข้าไปครับคุณโดนบล็อก
โอ้ ย
skill นะครับ ฝั่งตรงข้ามกำลังเอาสิ่งที่เรียกว่าหลอดครับเพื่อจะมาทำลายบ้านเมืองของเราครับที่เราปกป้องในทุกป้อมเลย เดี๋ยวป้อมไม่มีรอยขีดข่วนแล้ว
นานี่
ไปเล่นกลางไงอ่ะใครมัน
ศึกยุทธหัตถีที่เรากำลังก่อนั้น
อยู่เลนกลางวะ
ยังไม่จบ
負けを認めろ。
เราต้องยื้อต่อไป
まずこの如意棒に言ってやれ。
มาครับเราบุกเลยนะ เดี๋ยวฟาร์มกัน
山がそびえ、川が流れる。
คากุระอยู่ในพุ่มนะพุ่ม
それがあるべき姿だ。
L เนี่ย โดนวงแหวนนะครับจังหวะนี้ตันไปชั่วครู่ แล้วขอกำจัดจอมพลศัตรูก่อนนะครับ เพื่อไพ่พลของเขาจะเสียขวัญนะ จังหวะนี้ทุบเข้าไปแล้วไม่มีใครตามแล้วเพื่อนผมอยู่ข้างหลังมาเลย ถ้าเราไม่สามัคคีเราจะชนะได้ไง
เฮ้ยทางฝั่งของ โอ้ย ฝั่งเรานั้นเสียกำลังพลไปถึง2 คน
นะครับชนด้วยแล้วเขาหลบได้นะอันนี้เขาไปแยบครับ แต่ไม่มีสะทกสถานแล้วเขาลืมออกจากเกราะใหญ่ มาครับฝั่งนักยิงเขา
แหม่
แต่ถอยไปแล้วนะ
ทางฝั่งของพลธนู
นี่ป้อมเราหายไปป้อมหนึ่งแล้วแล้วคุณปล่อยขุนพลเขาเข้ามาได้ไง คุณหายไปสองป้อมแล้ว คุณทำแบบนี้ได้ไง เดินไปเคลียร์คีปไปค่อนข้างดีในชีวิต
แม่
อันนี้อะไรครับคุณโดน
skill ไม่ทันเขาได้ทำการ
เคี่ยนโซ่จนตายเหรอครับ
ล่องหนไปก่อนที่ข้านั้น ทางฝั่งของ ตรงข้ามนั้น มี damage ที่รุนแรงเกิน
ครับนักธนูเรากำลังโดนนะเดี๋ยวจะผลักออกมาเลยอันนี้อะไรครับคุณมาทำแบบนี้กับผมได้ไงครับ เฮ้ยบาทองเกิดครับ
โอ้
ตีครับรีบไปเก็บบาทองนะเพิ่มพลังครับแต่วันนี้ ตัวใหญ่นะข้างหล่อนะครับเนี่ย อันนี้ก็ stat เพิ่มขึ้นแล้วตามเลเวลของผมนะ เวล15ก็ได้พลังมากขึ้น อ้าวเหมือนแท้งผมจะเอาอะไรครับเนี่ย เอาไม่บอกกันแบบนี้ไม่ได้ครับ ผมตายเลยครับโดนลุมเยอะไปหน่อย
ของบูเรืองนองห้ามพ่ายแพ้เด็ดขาด ผมเก็บแล้วครับ
เดี๋ยวไปดิ
ตอนนี้กำลัง
โอ้โห
ดับอยู่
อย่ามันได้บัฟแล้วมันโหดแล้วเนี่ย
เฮ้อผมก็ได้เหมือนกันแต่เพียงแค่มันพลาดท่าให้กับผม ฝ่ายบุเรงนองนั้นยังพ่ายแพ้ต่อผมหนึ่ง
อันนี้แหละครับผมโดนตันนะ ที่จริงผมหลบได้แล้วผมไม่หลบ ค่อนข้างอ่อนให้พอสมควร ตอนนี้เรามากระจอมพลอีกครั้งหนึ่งนะ ทีมเราจะจบได้หรือไม่ ไอ้หยินมาเข้ารั้วแล้ว ตายแล้ว แต่วันนี้เขาจะกันได้ไหมครับทีมเราจะเอาได้ไหม ผมต้องไปเสริมทัพก่อน เหมือนจะไหวอยู่นะครับทีมเขาหายไป4คน แล้วแต่จอมพลเราตายแล้ว เหลือแค่ไพร่พลเราตอนนี้ แต่ผมกำลังนำไปพร้อมไพร่พลอีกครั้งหนึ่ง อีกชุดหนึ่ง รู้เขารู้เราลบหลายครั้งชนะหลายครั้ง เขามันไม่รู้เรากูตีป้อม ต้องแอบเนียนก่อนนะ ปุ๊บ แล้วก็จบแล้วศึกครั้งนี้เราชนะ
ผมได้ลักลอบฆ่าฟัน เหล่าคนธนูฝั่งตรงข้าม ตอนเผลอ